สวัสดีครับทุกคนผมไม่เม่เน่อเบอร์เตอร์กา ก็สวัสดีครับทุกคนผมแซดและอยู่ในเกม จี ที เอ FiveZ City กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมมาเปิดกล้องเว้ยแต่ผมไม่เห็นหน้าตัวเองนะครับเพราะผมใช้กล้องหลังของอีกเครื่องหนึ่งเป็น Infinite ซึ่งผมอยากจะบอกว่ากล้องของ Infinite แม่งกากมากนะผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมง่วงนอนมากดูหน้ากูดิ คือแบบง่วงนอนจัดแต่ที่ง่วงนอนนะครับไม่ต้องแปลกใจดูดิแม่งอีกสี่นาทีจะตีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยว่าเราจะทำอะไรนะครับผมก็คิดไปอยู่แล้วแหละคือกูพูดไปตั้งนานแล้วกูจะทำก็คือทำอาชีพอ่าเก็บเห็ดนั่นเองนะครับวิธีการไปทำอาชีพเก็บเห็ดนะครับให้เรากดเข้าไปที่โทรศัพท์นะครับผมกดเข้าไปที่คำว่าแอปนั่นเองนะครับหลังจากนั้นกดคำว่าค้นหาจุดทำงานนะครับแล้วก็ทำงานถูกกฎหมายนะแล้วก็อ่ามันจะอยู่อันที่สามนะครับตรงนี้เลยนะโอเคเราไม่พูดมากเลยนะหลังจากที่เราเอ่อจุดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะกูพูดที่อะไรวะระบุตำแหน่งปลายทางได้แล้วนะครับมันก็จะอยู่โคตรพ่อโคตรแม่ไก่แป๊บนึงนะ นั่นครับโอ้โห ขับรถกันตาเหลือกนะเราต้องเอารถลูกรักของเราไปซีเบนชีนะครับแม่งจะพังอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ไปกันเลยเพราะว่าที่ผมเอาเบนชีไปเพราะว่าเอ้าพูดอะไรวะที่ผมเอาเบนชีไปเพราะมันแรงที่สุดแล้วนะเท่าที่ผมมีรถนะครับเดี๋ยวเรา มันจะพังก็อย่างนี้แหละนะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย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  โอ้ไม่ถึงแล้วกูว่าเนี่ยเห็ดไม่ต้องทำแล้วไอ้เวนซึ่งอาชีพเห็ดอันนี้ผมก็ไปลองทำมาแล้วนะครับใน live stream นะผมอยากจะบอกว่าแม่งก็เหมือนเหมือนงานทั้งสามงานแหละงานหินแดงกับไองานกระบองเพชรอะเหมือนกันเลยแต่แค่วิธีการทำอะกับการเลือกอะมันมันมันจะต่างกันนิดนึงนะครับ กูมาซ่อมรถก่อนไอ้ห่าแม่งเอ้ย คือแบบบางทีก็สงสารรถตัวเองเหมือนกันนะมีกูเป็นเจ้าของเนี่ยไหนๆก็มาแล้วแวะเติมน้ำมันเลยครับโอเคครับเราก็ขับกันไปยาวๆนะมันเหมือนจะไกลนะครับแต่แม่งก็ไกลอะมาดูดิไอ้เหี้ยแม่งแบบหลายกิโลจัดมันไกลเพราะว่าเราต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไว้เปล่า ใช่ครับเราต้องข้ามสะพานไปด้วยนะ กูขับตรงไปได้ปะกูเสียวมากเลยอะเดี๋ยวดูดีๆก่อน โอเคโอเคเราต้องข้ามตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้แหละกูว่าเหลืออีกหนึ่งกิโลครับขับกันไปโอ้โห คือตอน live stream ที่ผมไปทำอ่ะผมไม่ได้ขับไปเองไงโอ้มันขับไปให้นะครับมันก็เลยสบายนิดนึง ขับระวังตกน้ำก็ด้วยนะจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่รู้ว่าตอนนี้มีคนทำอยู่หรือเปล่าว่ามันตีหนึ่งแล้วคนเล่นอยู่ร้อยเดียวเองนะครับราคามันขึ้นบ้างเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะไม่ขึ้นครับมีแต่กระบองเพชรครับที่ราคาขึ้นอยู่ตอนนี้ เออผมก็มีกระบองเพชรอยู่นะว่าจะเอาไปขายอยู่มันจะรีตอนเอ่อตีหนึ่งยี่สิบสองใช่ป่ะครับมันก็จะอยู่บนภูเขาเลย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารเว้ยเลยดีจัดเฮ้ยมีห้องน้ำให้อาบด้วยว่ะเฮ้ยดีจัดโอเคเรามีสบู่ไหมกูไม่มีสบู่ไอ้เหี้ยเอ้ยต้องอาบน้ำแล้วถ้าไม่อาบน้ำมันทำอาชีพไม่ได้นะครับแล้วหลอดอาบน้ำผมจะหมดแล้วด้วยลองเข้ามาดูดิกูไม่ได้ทำงานเห็นแล้วกูแวะไปเรื่อยฮะ ซื้ออ่าซื้อนี่ดีกว่านะ แป้งสุดคุ้มมาดีกว่าอย่างละสิบไปเลยเพื่อแบบหิวไงคือว่าแบบค่าหิวบนรถไว้ด้วยนะครับมึงล็อกรถเปล่าวะเฮ้ย ล็อกปะอ่า
Oh my god.
และตอนนี้ผมก็มีมอไซค์เป็นของตัวเองแล้วครับน้องๆซึ่งงานเห็ดมันก็อยู่ข้างบนนี้เลยนะครับเราก็ต้องเอ่อขึ้นไปนะครับมันจะมีทางเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเออแต่จริงไม่ต้องไต่ภูเขาขึ้นมาได้มันจะมีทางเล็กๆขึ้นมาเนี่ยครับประมาณนี้เลย แล้วก็เลี้ยวขึ้นไป ถ้าใครงงก็ก็มาดูเองอ่ะเออกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็เลี้ยวขึ้นมาตรงนี้เฮ้ยมีคนทำอยู่ด้วยว่ะสวัสดีครับ สวัสดีเหรอวะ สวัสดีครับเฮ้ยมีแมวด้วยเหรอ เฮ้ยมีของตกแต่งแมวด้วยเหรอ ก็คืออะไรวะโอ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่านะดูแล้วเขาน่าจะรักสันโดษ โอเคนี่ครับมันก็จะมีเห็ดให้เราแบบนี้เลยนะดูโมเดลเห็ดดิ แม่งน่ารักจัดโอเคเดี๋ยวกูหาถ่ายรูปทำปกคลิปแป๊บหนึ่งทำ thumbnail ก่อนโอเคนะครับให้เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับวิธีการทำให้เรากดปุ่มคุยนะครับข้อดีของงานนี้ก็คือเราไม่ต้องสมัครอาชีพครับเหมือนกับหินแดงแล้วก็กระบองเพชรเลยนะครับเพียงแค่เรามากดปุ่มคุยหลังจากนั้นให้เราจำสัญลักษณ์ที่มันมีขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่ะมันก็จะมีขึ้นว่าโปรดสังเกตนะครับเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์นะครับลวดลายแบบนี้นะครับให้เราจำไว้นะครับพอเราจำตรงนี้เสร็จแล้วนะให้เรากดถัดไปนะครับอ่ามันก็จะมีให้เราเลือกนะครับมันก็จะมี O O X X V V T T T เมื่อกี้ของเราเป็น X X X ใช่ไหมเราก็กดไปอ่ะพอเรากดถูกนะครับมันก็จะทำการเริ่มทำงานนั่นเองแบบนี้เลยนะมันก็จะเอามีดไปเฉือนเห็ดคือแบบว่าอาจจะพูดอะไรที่มันแบบเบลอๆนะก็แบบง่วงนอนอ่ะพอทำเสร็จนะครับเราก็จะได้เห็ดมาหนึ่งอันนั่นเองนะครับเราก็ทำวนไปนะครับอ่ารอบนี้ผมได้เป็น double V นะครับแล้วคลิกเข้าไปอ่ะแล้วก็เลือก double V นะครับอ่า double V อะไรมันเป็น triple V ดิเออมันเป็น V สามตัวกูหลอนจัดคือแบบตอนนี้ผมง่วงมากเลยวะ แบบ ทุกคนน่าจะแบบ เออน่าจะนอนกันหมดแล้วนะตอนเนี้ย จริงไอ้เหี้ยคนเหลืออยู่ไม่ถึงร้อยแล้วตอนนี้ผมก็บอกคุณแล้วว่าไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
Oh my god.
คือแบบถ้ากูพูดตั้งนานแล้วแบบกูกด ไม่ได้กดเปิดไมค์นี่พ่อของตายเลยนะจริงซึ่งตอนนี้ก็ต่างคนต่างทำงานนะครับเออน่าจะดึกแล้ว เขาน่าจะแบบโอ้ไม่ไหวแล้วกูแบบ เอาจริงกูควรจะนอนได้แล้วนะจริงๆอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับวิธีการทำก็คือ ให้เรากดปุ่มคุยนะครับหลังจากนั้นให้เราจำลวดลายแล้วก็อ่าเลือกให้ถูกนะครับฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะครับให้เรากดปุ่มคุย อ่าหลังจากนั้นเราก็จำไว้เป็น x x x เลยนะกูได้ x x บ่อยอย่างวะเอ้ยอะไรเนี่ย กดผิด โอเคได้ x อีกแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าภูมิแพ้น่าจะเล่นผมแล้วครับตอนนี้เริ่มพูดแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรน้ำมูกเริ่มไหลแล้วนะครับเออแต่ก็มาเล่นดึกๆงี้ก็ดีทำให้รู้สึกแบบว่าสงบดีครับเออใครที่แบบเล่น story ก็เล่น story ไปนะครับประมาณนั้นนะเล่นตอนคืนมันก็แบบทำงานชิวๆนะครับเดี๋ยวเปิดกระเป๋าดูซิกูมีเหี้ยอะไรให้ขายบ้างเนี่ยเฮ้ยคือแบบคิดถึงกันหรือเปล่าครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เปิดกล้องมาเป็นแรมเกือบปีเลยนะคลิปต่ออย่างนี้เนี่ยผมก็จะเปิดกล้องตลอดแล้วนะครับอ่าถ้าไหนเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะชี้แจงให้นะเพราะมันเปิดไม่ได้เพราะอะไร นะครับแต่คือแบบตอนแรกอะผมกะจะไม่เปิดกล้องหรอกเพราะว่ามันมันมีปัญหาไงกล้องไม่ชัดไหนๆกูจะเปิดเปิดแม่งเลยเหี้ยภาพมัวกูไม่สนใจตอนนี้มันถ่ายหน้ากูอยู่หรือเปล่ากูก็ไม่รู้มันถ่ายอยู่ปะวะ แต่รู้แค่ว่ากล้องมันมืดๆมัวๆนะครับอ่าอาจจะไม่ชัดมากนะแต่ต้องไปรอซื้ออุปกรณ์มาก่อน ผมจะได้เอาเครื่องเนี้ย ทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าเว็บแคมนะครับมันก็จะเห็นชัดขึ้นแล้วก็ใช้กล้องหน้าไงมันก็จะเห็นผมก็จะเห็นว่าเออผมทำหน้ายังไงในคลิปอะไรเงี้ยตอนนี้กูทำหน้ายังไงกูหล่อปะ คือแบบสภาพตอนนี้กูไม่ไหวยิบหายเฮ้ยกูจะตายแล้วง่วงนอนยิบหายเลยโอบตกอมโอ ลูบัว ออร์แกนิซาจีอา อ้าเอาเชี่ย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  ไม่หลุดปะวะ ไอสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่หลุดเปล่าไปไม่หลุดเปล่า แล้วกูแม่งแบบโซนจัดมือกูไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมหลุดนี่ฮาเลยนะไม่มีเสียงนี่กู กูร้องไอ้เหี้ยแล้วใครมันมายัดบุหรี่อะไรในตัวกูวะเฮ้ย กูจำได้ว่ากูไม่มีไม่ใช่หรอคือแบบตอน live stream แม่งมีแต่คนมายัดอะไรกูเต็มไปหมดโอ้โห my god ทำกันไปเพลินๆครับน้ำหนักก็น่าจะเหมือนกับกระบองเพชรแล้วก็หินแดงนะเอาจริงคือสามงานเนี้ยเหมือนกันเลย ใช่ครับมันเหมือนกัน แต่มันจะไม่เหมือนตรงที่ราคาขึ้นราคาลงนะครับอ่ะเดี๋ยวดูซิน้ำหนักมันเท่ากันไหมเดี๋ยวผมเช็คกระเป๋าก่อนนะตอนนี้กระเป๋าผมอ่า เจ็ดสิบแปดจุดเก้าเก้านะแต่ถ้า ขั้นต่อไปอ่ะผมจะเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า คือมันจะเป็นน้ำหนักศูนย์จุด เอ๊ะอะไรวะเดี๋ยวขอคำนวณน้ำหนักดูก่อนว่ามันเท่ากันไหม มันน่าจะเท่ากันแหละเพราะว่ามันมันแบบ มันน่าจะเท่ากันอ่ะเออกูไม่รู้เซนส์กูบอกกันนะนั่นไงผมว่าแล้วใช่ครับถูกถูก อ่าฮะ อ่าเดี๋ยวดูใหม่ตอนนี้มันผมเป็นอ่าเจ็ด เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์เก้านะครับแต่ถ้าผมเก็บอีกอันนึงมันก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า อ่ะเดี๋ยวดู ถ้าไม่ใช่ผมไม่ดูดปากเลยได้ไหมถูกไหม อ่าเป๊ะเป๊ะกูเกือบโดนดูดปากเนี่ยครับผมมีกระบองเพชรอยู่แล้วแมงกะพรุนกูมีมาได้ยังไงวะเนี่ยเอ้ยบัตรการอาวุธตกซึ่งกูไม่มีอาวุธให้กัน โอเคตอนนี้เรามีเห็ดอ๋อผมมีเห็ดค้างอยู่แล้วนะครับ ผมมีเห็ดค้างอยู่แล้วจาก stream ที่ผมได้ทำไปนะ คือแบบตอนนี้กูชิลมากเลยอะรู้สึกแบบอ๋อ feel good สุดๆเพราะว่า อ่าถ้าผมเล่นตอนเช้าเนี่ยแน่นอนมันจะมีคนมาด่ามาเกรียนกูไอ้เหี้ยใน live stream กูแบบ ไอ้เหี้ยแซดไอ้เหี้ยแซดมึงทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยแซดพ่อตายยังไอ้เหี้ยกูจะหลุดผมพยายามที่จะแบบเล่นมุกอะไรให้ตัวเองขำนะแต่กูแบบกูขำไม่ออกแล้วกูง่วงนอนกูทำไปกูเฮ้ย เสียงรถใครวะถ้าให้ผมแนะนำนะครับว่าจะเอารถอะไรมาทำงานก็เนี่ยแหละจักรยานนะเพราะว่ามันมันมันแบบไปได้ทุกซอกทุกมุมอ่ะเออมันอเนกประสงค์อ่ะ นะครับไอ้นี่มันก็เสกรถไปเสกรถมาทำไมล่ะนายทำไมนายไม่ทำงานอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลได้ผมปะ ฮัลโหลผมน่าจะลืมเปิดอนุญาตไมค์ในเกมอ่ะไอตอนผม live stream อ่ะเออ ว่ากูลืมแง่ๆเลยว่ะผมจะทนไม่ไหวแล้วทุกคนทนไม่ไหวในที่นี้คือกูง่วงนอนว่ะ คือแบบเฮ้ยทำไมมียุงบินอยู่ในห้องกูเฮ้ย What the hell นี่ผมจะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้ฟังนะครับ ทุกคน นี่ครับ เห็นเปล่าวะในคลิป พูดภาษาอังกฤษฉบับสมบูรณ์ รวมเคล็ดลับ รวมเคล็ดลับการพูดภาษาอังกฤษ ที่อะไรที่ทั้งเนียนและคล่องเหมือนเจ้าของภาษา What does he look like? เขาดูเป็นอย่างไร ก็ต้องเสือกเด้โอเคจบแล้วนะครับ มึงมองอะไรเว้ย ก็ผมบอกไปแล้วว่าหัวใจละมันร้องว่าเหนื่อย พ้องตายเจ้านาย เจ้าใช่เหรอวะเฮียปูสิเขาร้องเฮียคือแบบผมไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเล่นมุกอะไรแบบพยายามให้ตัวเองมันขำทำให้แบบให้มันรู้สึกตื่นตัวแต่กูแบบไม่ไหวแล้วอะปกติเวลาเนี้ยผมนอนประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนไง แล้วแบบพรุ่งคือพรุ่งนี้ผมหยุดไงผมก็เลยนอนดึกนะครับ คือกลัวจะอัดคลิปตอนเช้าแล้วมันจะขี้เกียจไงไหนๆเราจะอัดคลิปทั้งทีก็อัดแม่งเลยแล้วกันนะครับแต่ถ้าแบบผัดวันประกันพรุ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยทำตอนเช้าเดี๋ยวค่อยอะไรเงี้ยคือผมก็เลยหักดิบเลยโดยการอัดตอนคืนไปเลยคือตอนเช้าผมอาจจะแบบอัดอัดอย่างอื่นแทนอะไรเงี้ยนะครับเออใครดูไม่รู้เรื่องเขาเรื่องของมึงก็มาทำคลิปเอาเองเอ้ยก็มาทำเขาเรียกว่ามาทำอาชีพนี้กันเอาเองน่าจะได้รู้นะครับเออครับถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็ต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีก็อาจจะหยาบคายไปนิดนึงกูว่าไม่นิดนึงหรอกกูแบบคือเป็นสันดานอยู่แล้วนะมันไม่ใช่นิสัยมันเป็นสันดานของผมอย่างนี้นะครับผมก็เห็นใจนะครับสำหรับคนที่ดูใกล้ๆพ่อแม่นะครับก็ถ้าใครที่ดูใกล้พ่อแม่ผมก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับก็มันเป็นแบบมันเป็นสไตล์ผมแบบนี้นะครับก็เอ่ออยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้คำแนะนำกับน้องๆด้วยนะครับว่าไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับอ่ามันเป็นแบบคอนเทนต์นะเราพูดอะไรอย่างนี้นะครับคือในชีวิตจริงเราก็คงไม่ได้ไปพูดอะไรอย่างนี้กับคนอื่นหรอกเราก็จะพูดกับเพื่อนสนิทอะไรประมาณนั้นนะครับจะหลับแล้วไลฟ์โค้ดบางทีกูพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะคือแบบมารู้เรื่องตอนตัดคลิปอะกูคือแบบอัดคลิปลำบากตัวเองอะลำบากตัวเองตอนตัดอะไอ้เหี้ย
พูดมากไปขายได้แล้วไอ้สัส
ก็เข้าใหม่แค่นั้นเองแล้วเราก็วิ่งมาทางนี้เลยครับมาที่เอ่อ center สองนะครับเราก็วิ่งฉีกซ้ายออกมานะครับนี่อ่ามันก็จะเจอกับพ่อค้าหารเล่นะครับหาบเล่ดิเออนี่ปุ๊บนี่เห็นไหมตอนนี้ผมมีหินแดงกูจะขายทิ้งให้หมดเลยเพราะว่ามันขึ้นเดือนใหม่แล้วกูทำอีเวนต์นั้นไม่ทันซึ่งราคามันตกอยู่อ่าเอาเป็นว่ายังไม่ขายแล้วกันผมขายกระบองเพชรไปก่อนแล้วกันนะครับอ่าโอเคกระบองเพชรกระบองเพชรเออกูเหี้ยอะไรวะเนี่ยสัตว์กระบองเพชรหกสิบห้านะครับอ่าส่วนเห็ดผมยังไม่ขายนะครับโอ้ยได้หมื่นสี่ครับ
Oh my god.
ส่วนเห็ดผมยังไม่ขายนะแล้วก็หินแดงด้วยนะครับเพราะว่ารอมันราคาขึ้นซึ่งกูแบบค่อนข้างที่จะแบบนักธุรกิจนิดนึงอะหัวธุรกิจนะครับรอมันราคาขึ้นแล้วก็มาขายนะอ่านี่ก็จะเป็นเทคนิคอ่าหาเงินแบบได้ไวเลยนะเราไปเก็บไอ้พวกนี้มาเนี่ยคือแน่นอนอะมันกินพื้นที่น้อยใช่ไหมเราก็เก็บมาให้แบบเต็มกระเป๋าเลยผมเห็นอ่าคุณอ่าโอมี่นะครับที่เป็นอ่า เอฟ ซี ในช่องเราเนี่ยนะครับผมเห็นเขาทำคลิป เก็บเห็ดเก็บพวกกระบองเพชรเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยอันนะ แล้วก็เอาไปขายทีเดียวอะได้รอบละแสนเลยนะครับ อ่าแล้วก็แบบไปหาไปขายช่วงแบบราคาเพิ่มประมาณนี้นะ เราก็จะได้กำไรไง เออ แบบบางทีรอบละสองแสนเงี้ย ใครกระเป๋าเยอะหน่อยๆก็เก็บไปเลยพันสองพันเงี้ย ขายทีเดียวนะครับ เออ ได้แสนสองแสนอะ ถามว่ากูทำไหม ไม่ เพราะว่ากูขี้เกียจ ขออนุญาตไปนอนนะครับ คือภาพอาจจะไม่ชัดผมขอประทานอภัยด้วยนะครับ เรื่อง เอ่อ คุณภาพ เรื่องแบบความชัด เรื่องแบบอะไรต่างๆนานานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็จะมาเปิดกล้องกันบ่อยๆ แต่ตอนนี้กูไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย